สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววลัยลักษณ์ ศรีสมบัติ เลขที่ 8 ค่ะ
ดิฉันนางสาวประภาวลี ยุพาพิช เลขที่ 14 ค่ะ ดิฉันนางสาวจินดารัตน์ ลำพู เลขที่ 16 ค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวดี ไพเจริญ เลขที่ 9 ค่ะ
ส่วนผมนายจักริด เลิกงาม เลขที่ 1 ครับ
ขณะนี้อ้ายแบมกำลังหั่นหมูสามชั้น เขาหั่นอย่างตั้งใจเป็นชิ้นไม่เท่ากันเสียเลย
แกไม่ใช่เรา
ต่อมาซุมเฮาก็กำลังเด็ดใบชะมวงกัน หลังจากนั้นเราก็รอน้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดเราก็เริ่มใส่พริกแกงลงไป แล้วก็โคเล โคเล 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 ให้พริกแกงเข้ากับน้ำ
ใส่หมูเลยเหรอ
เมื่อพริกแกงเดือด เราก็เริ่มใส่หมูเข้าไปในพริกแกง แต่อ้ายเปิ้ลทำอะไรไม่รู้ หมูหกเต็มไปหมดเลย เมื่อน้ำในหม้อเหลือน้อย อ้ายเปิ้ลไม่รอช้า เอาน้ำเข้ามาใส่ทันที
มันก็ต้อง
จากนั้นมืออ้ายเปิ้ลก็คว้าไปหยิบทัพพีมาโคเลโคเลหมูให้เข้ากัน เมื่อน้ำหมูเริ่มเดือดอีกครั้ง อ้ายเปิ้ลเอาเกลือมาใส่โดยไม่ลังเล พร้อมกับโคเลโคเลไปอีกหลายทีอยู่ หลังจากนั้นมินาน อ้ายเปิ้ลก็เอารสดีมาใส่ พร้อมกับโคเลโคเลอีกแล้ว
อ้ายเปิ้ลใส่ขนาดนี้
ไม่ตายหรอ
ร่วงได้เลย
ขั้นตอนต่อมา อ้ายเปิ้ลก็นำใบชะมวงมาฉีกลงไปในหม้อ
ขยี้ใบชะมวง กลิ่นหอมชื่นใจมากครับอ้ายเปิ้ล
หลังจากทิ้งไว้สักพักหนึ่ง อ้ายเปิ้ลก็เอาน้ำตาลเข้ามาใส่ลงไปในหม้อ พร้อมกับโคเลโคเลเป็นรอบสุดท้าย และนี่คือหน้าตาหมูชะมวงของซุมเฮา